ชนะเหล่าหมู่มารแคล้วคลาดจากภัยพานให้สุขสันต์ทั้งกายใจ แสงเทียนที่เวียนวนจงช่วยดลทนโพยภัย อย่ามีอันตรายมากรำกลายไกลหมู่มาร ปาดโศกและโรคภัยสุขกายใจได้ดังฝัน ผลบุญหนุนนำกันจงสุขสันต์กันทุกคนไม่จนยากจงมากทรัพย์คณะนับรับกุศล โชคช่วยให้รวยล้นไม่ขัดสนทั้งเงินทอง พิธีมีมงคลจงช่วยดลให้พี่น้องสมหวังดังใจปองคนยกย่องจงศรัทธากุศลจงดลให้สุขกายใจไร้โรคาเงินทองไหลเทมาบุญรักษาพาคุ้มภัย ปาดโศกและโรคภัยสุขกายใจได้ดังฝัน ผลบุญหนุนนำกันจงสุขสันต์กันทุกคนไม่จนยากจงมากทรัพย์คณะนับรับกุศลโชคช่วยให้รวยล้นไม่ขัดสนทั้งเงินทอง พิธีมีมงคลจงช่วยดลให้พี่น้องสมหวังดังใจปองคนยกย่องจงศรัทธากุศลจงดลให้สุขกายใจไร้โรคาเงินทองไหลเทมาบุญรักษาพาคุ้มภัยนั่งบนเก้าอี้ถูกแล้วจ้ะแม่จ๋า เดี๋ยวก็ส่งเทียนขึ้นมาให้นะคะ จ้ะ ขอบคุณท่านเจ้าภาพแสนซึ้งซาบในน้ำใจมีงานครั้งคราใดติดต่อไว้จะได้มา อนุรักษ์ฝากเอาไว้ศีลของไทยให้รักษาโบราณแต่นานมาของคุณค่า อย่าละเลย ให้รุ่งเรืองอย่าเคืองคุณให้คุณคุณบุญมาเกยให้หญิงชายสุขสบายดังหนูเปรยพันนา มีลูกชายได้บวชเรียนลูกยิ่งเพียรมั่นศึกษา มีศีลธรรมอันล้ำค่าเติบใหญ่กล้าพาชื่นใจ ทุกร้อนอย่าได้เบียดอย่าได้เครียดสุขใจกายหนูนั่งตั้งใจไว้อวยพรชัยให้สำราญจงแน่นแฟนเรื่องเงินตราทองไหลมาสมใจพลันรวยมากหลากเงินล้านสุขสำราญกันเถิดเอ่ย สุริยง ขึ้นทรงรถลับเหลี่ยมบรรพต อยู่คนทอนรัตเนสมี สีเหลืองอ่อนในชมนางกินนอนเดเจ้าเปรมปรีกำลังโสภาละเอ้ยนาถนอมละมุนละมอมมาทั้งอินทรี เพิ่งแรกรุ่นเนยว่าดังอรุณี อายุสิบสี่ เนสาตา เจ้าเคยมาเล่นเป็นนิดนะจรันเนในหิมนะครั้งเมื่อวันเดพนาวา เธอบางกรีดเล็บ เก็บนะบุพา สำราญวิญญาณของเจ้ากินนะครั้งนรีบังคับนระบำเมยวรำร้องสนั่นก้องเธอทั้งไพรสี ทำนะครั้งกระบวน นายวนยีเธอเสียงเจ้าดิ่งเพราะจับใจ สำเนียงน้องเอ๋ยมารองรับว่า ว่ากรรม แต่ปางใดว่าอยู่ด้วยกันหลัดหลัดควรหรือจะพลัดกันไป โอ้แม่พวงละครั้งมาลาย ชื่นนราละพี่วังทนองหอมระรื่นจะไปเป็นอื่นเสียแล้วหรือจะหล่อนจ้า เสียแรงฉันหวังนะจะต้องนั่งโศกา พระชนนั่นละนางเด็กออกฟูมฟองร่างยุพินแน่เจ้ากินแน่นรี เงยเอาปากตีเอ้ยเป็นเสียงของ วันนอตระนอง ตระนดนดน้องนดน้ นอดน้องนอดนอดน้องนอดนอดน้องตระนอดนอดน้องนอดน้องนอดน้องตระนอดนอดน้องนอดน้องนอดน้องเนช่างผูกเฮือทำนองเอ้ยจังหวะหวานบางเอาปากเอ้ยมาทำเป็นปีเนว่าต่อยตะดิดตริตีตะดิดตริตีตะดิดตริตีตริตริตีตริตริตีตะดิดตริตีติตีตะริตีตะดิดตริตีติตีตะริตี โอ้แม่สี สบายบางอย่างไรโลน้องเอ้ยมามองบางมาเคินกังระคางเอ้ยไปด้วยเรื่องเนอันใดโอ้แม่แพร่สีไพร สีแรงฉันหวัง ว่าตั้งใจขอเชิญน้องไป อยู่นึกกับพี่ มาเถิดนักมามาแม่อย่ากริ่งแน่แม่ อย่านิ่งอายอยู่นะกับพี่ แม่ขาวประหลาดเอ้ยสาดีเชิญมาไปนะกับพี่เถิดนะแก้วตา ว่าดอกเอ้ยว่าดอกรัก ว่าดอกเอ้ย ว่าดอกรักหัวอกเออน่าจะหักเสียแล้วละจ๊ะหล่อนจ้า เสียแรงฉันหวัง ว่าตั้งใจมา ทำไมเมตตาและฉันคงตรอมใจ ตาย เออ เออ
แว่นที่หนึ่งพระพุทธาให้มีเดชาอันชาญชัยเอ่ยแว่นที่สองพระธรรมา ให้มีปัญญาเที่ยวชาญเอ่ยแว่นที่สามพระสังฆาให้ร่ำรวยโภคาละเงินทองมากมายจะงึกเงินให้มากองแม้นจะมีทองไรมาเทมาเอ้ยโอ้ เจ้าดอกโอ้เอ้ยเจ้าดอก จำปี มาร่วมงานปีนี้ให้โชคดีเป็นเศรษฐีกันทุกคน บัดนี้การเวียนเทียนได้บรรจบครบแล้วจะได้ นะรับแว่นเทียนทั้งสามแว่นกลับคืนมา โอกาสหน้าฟ้าใหม่เดี๋ยวเรามาเจอมาเจอกันอีกนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวให้แม่แม่นางรำได้รำส่งท้ายสักรอบเป็นการส่งท้ายกันนะครับ เดี๋ยวจะได้ มอบหน้าที่ให้กับ พี่สวายนะครับที่ทำการแสดงคืนนี้ได้ทดสอบระบบเสียง
เช็ค ญาติโยมท่านใด ต้องการ จะเอาเท่าไหร่ดีเนาะ <laughs> ให้ตั้งราคานี่หนักใจเหมือนกันเนาะ มีมีท่านใด ปรารถนาไหม อ่า เอา เลขมงคลแล้วกันเนาะเก้าเก้าเก้า มีไหมเอ่ย เงียบกิ๊บเลย <laughs> สสแกนได้นะสแกนได้ <laughs> นะ มีโยมอนงเนาะ อ่ะอ่ะ <laughs> ต้องเป่ายิงฉุบกันแล้ว มีอันนี้เป็นชุดเดียวใช่ไหม อ๋อมีเป็นชุดเดียวเนาะทางทางนี้ทางนี้เนาะ อ่า อ่า มีมี สามารถแบ่งได้ไหมเนี่ยหรือต้องเป็น อ๋อ คือมีมีหลายอย่างนะโยมนะ มีทั้งเป็นเครื่องสำอางเนาะเครื่องประดับนะผ้า ผ้า ชุดปฏิบัติธรรมนะหนังสือสวดมนต์ผ้าถุงนะผ้าสบาย โอ้อย่างนี้ต้องเพิ่มราคา <laughs>
แล้วก็ ท่านใดที่ซื้อบัตร
มีท่านใด ปรารถนา
ของไข่ ให้โชคของวัดหัวงิ้วไปนะครับ
จะยังไงดีนะ หนักใจเลยนะเนี่ย
ที่ยังไม่ได้มาลุ้นโชคก็
แบ่งแบ่งกันได้ไหมโยมแบ่งกันเนาะ
ขอเรียนเชิญนะครับ ตอนนี้
อ่ะโยม
ของรางวัล
ถ้าอย่างโยมเนี่ยนุ่งผ้าถุงผ้าสบายเนี่ยได้เนาะ
รออยู่ครับยังรออยู่นะครับ
แล้วก็ทางนี้เป็น
ท่านใดที่ได้
จะ
ซื้อบัตรของไข่
อ่าเครื่องประดับ
พญานาควัดหัวงิ้วไป
โยมโยมปรารถนาเท่าไหร่
นะก็ขอเรียนเชิญมา
<laughs>
ลุ้นโชคกับของไข่
อ่าได้จ้ะ